สถานการณ์ซื้อขายน้ำตาล ราคาน้ำตาลตลาดโลกและต่างประเทศ ราคาน้ำตาลพุ่งสูงขึ้น เป็นผลดีกับราคาอ้อยขั้นต้น เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ มาดูในส่วนของข่าวสารนะครับ สถานการณ์น้ำตาลตลาดโลกประจำสัปดาห์นะครับ สำหรับน้ำตาลทรายดิบในประเทศนิวยอร์กนะครับ ประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในส่วนของราคาน้ำตาลทรายดิบนะครับ ได้ปิดตลาดเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ และในส่วนของราคาน้ำตาลนะครับ ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากฝนที่ตกหนักในประเทศบราซิลนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการหีบอ้อย และส่งผลนะครับในเรื่องของการส่งออกน้ำตาลที่ล่าช้าลงนั่นเองครับ ซึ่งคาดการณ์ว่านะครับผลผลิตน้ำตาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นี้นะครับ ในส่วนของประเทศบราซิล ซึ่งลดลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน ตัน จากการคาดการณ์นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และจากราคาน้ำมันดิบนะครับที่แข็งค่าขึ้นยังช่วยหนุนนะครับในเรื่องของราคาน้ำตาลให้สูงขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับ ต่อมานะครับราคาน้ำตาลได้ปิดตัวลงเล็กน้อยนะครับ จากการลดลงของราคาน้ำมันดิบ ก่อนที่จะกลับมาพุ่งสูงขึ้นนะครับในวันสุดท้ายของสัปดาห์ จากการปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับของราคาน้ำมันดิบที่พุ่งขึ้นมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมาจากรายงานว่านะครับจีนมีแผนนะครับที่จะผ่อนคลายในเรื่องของนโยบายโควิด สิบเก้า ให้เป็นศูนย์นั่นเองครับ สำหรับในส่วนของราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเคลื่อนไหวนะครับอยู่ระหว่าง สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด จนถึงนะครับ สิบแปดจุดแปดสอง เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับที่ สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับจากสัปดาห์ก่อนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เซนต์ต่อปอนด์ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจะอยู่ที่ หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเคลื่อนไหวนะครับอยู่ระหว่าง สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ จนถึง สิบเจ็ดจุดแปดสอง เซนต์ต่อปอนด์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับจากสัปดาห์ก่อนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เซนต์ต่อปอนด์ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ในส่วนของราคาน้ำมันดิบนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งลดลงนะครับเนื่องจากฝนที่ตกหนักนะครับในบราซิลทำให้เกิดการขนส่งชะลอตัวลงนะครับ ซึ่งฝนนะครับอาจจะทำให้ผลผลิตอ้อยนะครับลดลงมาอีกด้วย ซึ่งคาดการณ์ว่านะครับผลผลิตน้ำตาลในภาคกลางตอนใต้ของบราซิลนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จะลดลงนะครับที่ หนึ่งแสน ตัน ทั้งนี้นะครับได้คาดการณ์นะครับในส่วนของน้ำตาลส่วนเกินของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ซึ่งเหลืออยู่ที่ สามจุดเจ็ด ล้านตัน และลดลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน ตัน เมื่อเทียบกับการประมาณการในเดือนตุลาคมนะครับ โดยน้ำตาลส่วนเกินนะครับจะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เป็นอย่างมาก แม้ว่าจะมีตัวเลขนะครับที่ผลิตได้ใกล้เคียงกันก็ตาม เนื่องจากการฟื้นตัวของผู้บริโภคนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ